สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามนะฮะที่ถามเข้ามากันเยอะมากเลยว่า ถ้าอยากนำรถจักรยานยนต์เนี่ยไปที่ลาวเนี่ยต้องทำอะไรบ้างใช้เอกสารอะไรบ้างต้องทำยังไงนะครับ มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะฮะ กระชับกระชับเนาะก็อย่างแรกเลยที่ต้องมีนะฮะพาสปอร์ตของประเทศไทยนะครับ หรือจะขอใบผ่านด่านชั่วคราวก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นใบผ่านด่านชั่วคราว มันจะไปได้ไม่ทุกที่นะฮะแต่ถ้าเป็นพาสปอร์ตเนี่ยมันจะไปได้ทุกที่ที่ลาว แล้วก็อย่างที่สอง สมุด คู่มือรถสมุดเล่มรถนะครับ อันนี้ จำเป็นแล้วก็ใบแปลคู่มือเล่มเขียวเนี่ยนะฮะใบแปลเล่มนี้นะเป็นภาษาอังกฤษ ใบขับขี่รถจักรยานยนต์ แล้วก็บัตรประชาชน ทุกอย่างเลยนะครับ แนะนำให้ถ่ายเอกสารสำรองไว้เลยนะฮะอย่างละ 6-7 แผ่นถ่ายไปเถอะมันไม่หนัก นะเผื่อเขาเรียกใช้จะได้ใช้งานได้ถูกต้อง แล้วก็ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไร ให้มันวุ่นวายที่หน้าด่านนะฮะ อย่าลืม พาสปอร์ตถ่ายหน้าที่มีรูปตัวเราเองไว้ด้วย เล่มเขียวถ่ายหน้าที่มีชื่อผู้ครอบครองนะฮะ ใบแปลก็ ถ่ายไป บัตรใบขับขี่ก็ถ่ายไปเหมือนปกตินะฮะ ทีนี้ ตอนนี้เข้าไปที่ลาวเนี่ย เขาบังคับให้เราต้องซื้อทัวร์ ไม่เหมือนช่วงประมาณต้นปีซึ่งเขาจะไม่บังคับ แต่ตอนนี้ การนำ รถจักรยานยนต์เข้าไปเนี่ยเขาบังคับให้เราซื้อทัวร์นะครับ ซึ่งทัวร์ก็จะมีราคาตั้งแต่ 2,000 บาท 2,300 2,400 2,500 ไปจนถึง 3-4 พันถึง 5,000 นะครับ ก็ลองไปเดินดูได้ที่ด่าน เพราะว่า จะมี อะไรนะ มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่ หรือก็จะมี เจ้าหน้าที่ของบริษัททัวร์เขามาคอยให้คำแนะนำอยู่ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพียบซื้อที่นู่นได้ วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ค่าเงินบาทตอนนี้ 1 บาทอยู่ที่ 492 กีบนะครับ ถือว่าได้เยอะมากพอสมควรนะ กับค่าเงินบาทไทยกับลาวตอนนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่จะข้ามด่านห้วยโก๋นนะฮะ ค่าข้ามด่านที่ห้วยโก๋นตอนนี้จะแพงมาก เพราะว่าบริษัททัวร์ต้องวิ่งจากที่ลาวเพื่อมาทำ เอกสารให้เราเนี่ยเขาก็มีค่าน้ำมัน ถ้าจะเข้าด่านห้วยโก๋นเนี่ยผมแนะนำว่า อย่างน้อยๆไปอย่าต่ำกว่า 4 คัน ขอให้เป็น 4 คันขึ้นไปนะฮะ อาจจะได้ราคา 3,500 3,600 3,700 ประมาณนี้ แต่ถ้ายิ่งเยอะก็จะยิ่งถูกลง ส่วน ด่านเข้าที่ถูกที่สุดก็น่าจะเป็นหนองคายตอนนี้ ก็อย่างที่แจ้งไปแล้วว่ามีตั้งแต่ 2,000 ไปจนถึง 4-5,000 ก็ไปเลือก ซื้อหาทัวร์ที่ด่านได้ไม่ยุ่งยากครับไปถึง หน้าด่านแล้วเราก็ไปที่ กงไปอะไรนะไปถึงตรงที่ตม.ของเราแล้วก็ เคลียร์เอกสารเรียบร้อยถ้าเอกสารเราครบไม่มีอะไรผิดกฎหมายไงก็ผ่านฮะผ่านแล้วก็ไปที่ลาวลาวก็จะทำเรื่องซื้อทัวร์เสร็จแล้วเราก็เข้าไปเที่ยวในลาวได้ ก็อยากให้ทุกท่าน ทำให้ถูกต้องแล้วก็เดินทางให้ปลอดภัยนะครับเที่ยวที่ลาวให้แบบมีอารยะเพราะคนลาวที่นู่น เขาเป็นบ้านพี่เมืองน้องเราแล้วก็ เขาไม่ได้รังเกียจอะไรคนไทยเลย นะครับ มีความสุขทุกท่านสำหรับปีใหม่ปีนี้นะฮะเที่ยวให้สนุกนะครับ นะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันอันนี้ถ้าใครสงสัยอะไรก็ มาคอมเมนต์สอบถามได้ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะตอบให้ไหนที่ผมพอรู้นะ ไปก่อนแล้วกันเด้อ